สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราพาดูนะคะ รอบตัวรถของเจ้าตัว TIGGO 8 ขับ 2 ไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูภายในว่าฟังก์ชันในหน้าจอเนี่ยเขามีอะไรใช้งานยังไงกันบ้างค่ะ
หน้าจอตรงกลางนะครับ ก็ เราสามารถเลื่อนหน้าจอลงมาแบบนี้ได้ นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเป็นทางลัดให้เราใช้งาน นะครับ เรื่องของศูนย์ควบคุมต่างๆ ซึ่งเราสามารถกดที่ตัวนี้ซ้ายบนนะครับ ที่เป็นเหมือนรูปปากกา ตัวนี้สามารถมาเซตเรื่องของเราอยากจะเอาฟีเจอร์ไหนขึ้นมาให้เราใช้งานง่ายๆ หรือว่าเราจะลบอันไหนออกก็สามารถกดลบกดเพิ่มได้เลย ลองสักหนึ่งอัน อ่ะประมาณนี้เนี่ยเขาก็จะเด้งมาอยู่ในนี้ เวลาเราปรับเสร็จแล้วสามารถกดบันทึกได้เลย ที่เราปรับมาเมื่อกี้เขาก็จะแสดงผลอยู่ตรงนี้ นะครับ ซึ่งรายละเอียดแต่ละอย่างนะครับ อันแรกปิดหน้าจอเวลาเรากดนะครับ จอจะดับให้ เวลาเราขับกลางคืนไม่อยากใช้งานหน้าจอสามารถกดตัวนี้ได้นะครับ แตะหนึ่งทีจะเด้งกลับหน้าหลักแบบนี้ นะครับ screen saver เวลาเรากดนะครับ จะขึ้นเป็นหน้าจอพักสกรีนให้แบบนี้ นะครับ ซึ่งเหมือนกันเลย แตะหนึ่งที นะครับ ปิดระบบ power ตัวนี้คือปิดระบบตัวรถทั้งหมดนะครับ ปิดระบบไฟฟ้าของตัวรถ นะครับ HEV ตัวนี้เราสามารถกดเพื่อเลือกเป็นโหมด EV หรือ HEV ได้ แต่จริงๆแล้วตัวนี้เราสามารถใช้ที่ ปุ่มคอนโซลตรงกลางตัวนี้ได้เลย ดันขึ้นดันลงตัวนี้จะสะดวกกว่า นะครับ ดันขึ้นดันลงตัวนี้ นะครับ ต่อมาตัว ESC off ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว ป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวนะครับ ถ้าเกิดเราจะปิดสามารถกดปิดตรงนี้ได้นะครับ เขาจะขึ้น condition มาว่าจะ ให้เรายืนยันไหมว่าจะปิดตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ปิด นะครับ การปรับกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ตัว TIGGO 8 นะครับที่ขอบประตูที่เรื่องของการปรับกระจกเนี่ยจะยังไม่มีเป็นปุ่ม manual ให้ ซึ่งถ้าเกิดเราจะปรับเรื่องของมุมมองของกระจกมองข้าง เราต้องมากด ตัวนี้นะครับ กดหนึ่งทีเขาจะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้ให้ ซึ่งเราสามารถมาปรับเรื่องของการ เซตองศาของกระจกมองข้างได้ที่พวงมาลัยนะครับ โซนนี้จะปรับฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนโซนนี้จะปรับกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับ ปรับเสร็จแล้วเรากดที่หน้าจอที่เป็นที่โล่งๆครับ กดตรงไหนก็ได้หนึ่งทีนะก็จะออกไปให้แบบนี้นะครับ หน่วงเบรกอัตโนมัติตัวนี้นะครับ ก็คือตัวของระบบ Auto Brake Hold ซึ่งถ้าเกิดเราใช้งานเรากดเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ จะไม่ใช้งานกด ปิดได้เลย แบบนี้ให้ไฟมันดับไปนะครับ ต่อมานะครับเบรกมือเวลาเราจะขึ้นหรือว่าจะปลดเบรกมือสามารถกดเป็น manual ที่หน้าจอได้นะครับ แต่โดยปกติแล้วรถเวลาเราใส่เกียร์ P รถจะขึ้นเบรกมือให้อัตโนมัติอยู่แล้ว นะครับ จอแสดงภาพรถทิศทางนะครับ ก็คือการเปิดใช้งานกล้องรอบคันนะครับ กล้องมองรอบคันแบบนี้ นะครับ ความไวของที่ปัดน้ำฝน อันนี้ผมเซตไว้ให้มันขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะครับ เวลาเรากดเขาก็จะ มีให้เราเลือกนะครับ สังเกตที่จุดๆตรงนี้นะครับจะมีอยู่ 1 2 3 4 ซึ่งเวลาผมกดย้ำๆเนี่ยจุดเขาจะเพิ่มหรือลดตามลงไปนะครับอันนี้เราสามารถมาปรับได้ 4 จุดคือไวสุด นะครับ 1 จุดคือช้าที่สุดนะครับ ต่อมาการพับกระจกมองข้างเวลาผมกดกระจกข้างก็จะพับเข้ามาแบบนี้ นะครับ ไฟภายในห้องโดยสารก็คือตัวไฟ Ambient Light เราสามารถเปิดหรือปิดได้เลยตัวนี้นะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมโหมดการขับขี่การปรับเรื่องของ แสงไฟหน้าจอทั้งหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็หน้าจอ สกรีนตรงกลางนะครับ แล้วก็สามารถปรับเพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้เลย นะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันทางลัดให้เราใช้งานได้ง่าย ๆนะครับ ส่วนที่หน้าจอหลักจริงๆนะครับ จะมีปุ่มรูปบ้านตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มสำหรับการกดกลับมาหน้าจอโฮม นะครับ สามารถกดแบบนี้ได้นะครับ ปุ่ม ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มฟังก์ชัน เวลาเรากดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกใช้งานนะครับ มีระบบนำทางเสียงโทรศัพท์นะครับ การตั้งค่านะครับแกลเลอรี่จอแสดงภาพรอบทิศทางคือกล้องรอบคัน การเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ คู่มือการใช้งาน แล้วก็ตัว Android Auto ซึ่งตัวคู่มือการใช้งานเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ เราสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะอ่านคู่มือการใช้งานของส่วนไหนนะครับผมยกตัวอย่างเช่นปุ่มบนพวงมาลัย นี่ครับเขาจะขึ้น condition ต่างๆ ว่า แต่ละปุ่มเนี่ย คืออะไรแล้วก็สามารถ กดใช้งานได้แบบไหนนะครับ มีเรื่องของกฎการใช้งานแบบใดบ้างนะครับ ก็จะขึ้นบอกให้หมดเลยนะครับ นะครับ ส่วนการตั้งค่าตัวนี้นะครับสำคัญที่สุดเลย เวลาเรากดเข้ามานะครับ จะเป็นการตั้งค่าตัวรถทั้งหมดนะครับ ปุ่มเมนูจะอยู่ฝั่งด้านขวานะครับ อันแรกการควบคุมทางลัดนะครับ ตัวนี้ เรามาเลื่อนหน้าจอตรงกลางนะครับเขาจะมีบอกเป็น central lock การพับกระจกมองข้าง การล็อกเรื่องของกระจกหน้าต่างนะครับ เขาจะขึ้นบอกให้หมดเลยว่า เราอยากจะเปิดหรือปิดใช้งานฟังก์ชันไหนสามารถเข้ามาที่หน้านี้ได้เลย นะครับ แสงไฟ คือเรื่องของการเปิดตัวไฟ Ambient Light นะครับ ซึ่งเราสามารถกดกำหนดค่าเองได้ อยากจะเลือกสีเปลี่ยนสีเองสามารถทำได้นะครับ หรือว่าอยากให้สีไฟ Ambient Light เนี่ยเชื่อมโยงกับโหมดการขับขี่ก็สามารถกดตั้งได้ นั่นหมายความว่าเวลาเราใช้ อย่างตอนเนี้ยรถเป็นโหมด Eco ไฟ Ambient Light ในรถจะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าผมปรับเป็นโหมด normal นะครับจะเป็นสีฟ้า
เข้าสู่โหมดมาตรฐานแล้ว
สปอร์ตก็จะเป็นสีแดงตามโหมดการขับขี่
เข้าสู่โหมดสปอร์ตแล้ว
นะครับ แบบนี้ นะครับ หรือว่าในกรณีถ้าเราเปิดเพลงอยากให้ไฟ Ambient Light เต้นตามจังหวะเพลงเป็น RGB สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับแบบนี้สามารถเลือกเองได้ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีเรื่องของการปรับความสว่างของไฟ Ambient Light นะครับ เลือกเปิดไฟ Welcome Light เมื่อเข้าใกล้รถได้ เวลาเราเดินเข้าใกล้รถนะครับ รถจะเปิดไฟหน้าไว้ให้นะครับหน่วงเวลาไฟหน้าตัวนี้นะครับ เวลาตอนกลางคืนเราล็อกรถเสร็จแล้วนะครับ รถจะเปิดไฟหน้าทิ้งไว้ นะครับ เพื่อให้ในกรณีถ้าเราเดินเข้าบ้าน ระยะทางจากที่จอดรถ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยอยู่ห่างกันรถจะเปิดไฟหน้าให้นะครับ ระบบช่วยปรับไฟสูงอัจฉริยะนะครับ ก็คือระบบ Auto High Beam นะครับ สามารถเปิดปิดได้ นะครับ ส่วนเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ ก็จะมีเรื่องของ ไฟต้อนรับเมื่อเข้าใกล้รถนะครับ แล้วก็สามารถเลือกตัวของเอฟเฟกของไฟหน้าได้ ถ้าเราอยากรู้ว่าเอฟเฟกแต่ละเอฟเฟกมีความแตกต่างแบบไหนนะครับ กดที่ตัวตกใจตรงนี้ นะเขาก็จะขึ้นมานี่ครับเห็นไหมในไฟมันจะวิ่งเข้าหากันชนหน้า ถ้าเราเลือกอีกแบบหนึ่งนะครับ ไฟมันจะวิ่งออก สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายการปรับความสูงไฟหน้าจะมีให้ทั้งหมด 4 ระดับนะครับ 3 2 1 0 นะครับ อันนี้ถ้าเกิด คุณลูกค้านะครับ มีการบรรทุกข้างหลัง มาค่อนข้างหนักนะครับนั่นหมายความว่าหลังรถเราจะกดลงหน้ารถเราจะเชิดขึ้น ไฟหน้าที่เราเปิดอยู่อาจจะไปทิ่มรถคันข้างหน้าได้ก็สามารถเลือกปรับเรื่องขององศาไฟหน้าให้มันกดลงมาได้นะครับ ปรับสูงเขาจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ปรับสูงขึ้นคือมาฝั่งขวานะครับจะมีลูกศรขึ้น ถ้าอยากให้ปรับต่ำลง นี่ครับ ให้เลื่อนมาไปฝั่งซ้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของพลังงานใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะบอกเรื่องของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ โหมดประหยัดไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ลูกค้ากดเข้ามาสามารถเลือกได้ว่าอยากจะเลือกเป็นโหมดเริ่มต้นอัจฉริยะ หรือว่าบังคับสามารถเลือกได้เลย นะครับ แต่โดยปกติแล้วจะเปิดเป็นระบบอัจฉริยะให้ หมายความว่ารถจะควบคุมการทำงานของตัวเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าให้เองอัจฉริยะ นะครับ เพื่อ ความประหยัดที่ดีที่สุดนะครับ ระดับการคืนพลังงานตัวนี้จะเป็นเรื่องของระบบการ regen พลังงานนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถปรับตั้งเองได้ตามใจชอบเลย ไม่ได้อิงกับโหมดการขับขี่นะครับ ปรับต่ำรถแทบไม่ดึงเลยนะครับ ปรับกลางๆก็จะมีความรู้สึกเรื่องของการหน่วงคันเร่งนิดนึง ถ้าเราปรับสูงแบบนี้นะครับ ก็คือเวลาเรายกคันเร่งเนี่ยรถจะทำการ regen พลังงาน ซึ่งอาจจะมีความรุนแรงขึ้นนิดนึง อันนี้ก็แล้วแต่ชอบได้เลย นะครับ แสดงระยะทางขับขี่ด้วยไฟฟ้านะครับ ก็คือ ตัวปรับหน่วยแสดงผลของหน้าจอตัวนี้นะครับเนี่ยตอนนี้ผมปรับเป็นระดับแบตเตอรี่เขาก็จะขึ้นว่า 64% นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเลือกเป็นระยะทางมาตรฐานเขาจะขึ้นเป็นจำนวนกิโลเมตรที่สามารถวิ่งได้ของตัวแบตเตอรี่ให้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ตามชอบว่าอยากได้แบบไหน นะครับ แสดงระยะทางการขับขี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นการแสดงระยะทางการขับขี่ของเลขไมล์รถรวมนะครับ ถ้าผมเลือกเป็นระยะทางรวม เขาจะขึ้นที่ฝั่งขวามือของหน้าจอตรงนี้นะครับ อย่างคันนี้วิ่งมา 938 กิโลเมตรนะครับ คือระยะทางรวมของตัวเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเราใช้ระยะทางการวิ่งไฟฟ้าอย่างเดียวเท่าไหร่เรากดเป็นระยะทาง EV เขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ นี่ แบบนี้เลยนะครับ นะครับ ส่วนล่างสุดนะครับโหมดประหยัดพลังงาน เวลาเรากดเปิด นะครับเขาก็จะขึ้น condition เหมือนกันว่าหลังจากเราเปิดโหมดนี้แล้วเนี่ย option ไหนฟังก์ชันไหนของรถที่จะปิดไปบ้างนะครับเดี๋ยวผมลองกดยืนยัน นะครับหน้าจอจะเบาลงเรื่องของไฟ ambient light จะหรี่ลงนะครับ จนปิดไปเลยแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่อยากใช้โหมดนี้เรากดออกได้ เขาก็จะกลับมา ทั้งหมดเลยนะครับ การปฏิเสธความรับผิดชอบตัวนี้จะเป็นเรื่องของ condition ของตัวรถนะครับว่าฟังก์ชันที่จะ ไม่ได้อยู่ในการดูแลของ Chery ไม่ได้อยู่ในการดูแลของ warranty เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าทำผิด ในเนี้ยนะครับที่เขาบอกเนี่ย1 2 3 4เนี่ยผิดข้อใดข้อหนึ่งจะทำให้เรื่องของการรับประกันเนี่ยขาดไปนะครับ ก็ ถ้าลูกค้าว่างๆก็สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ ต่อมาเรื่องของการขับขี่ จะเป็นเรื่องของการปรับโหมดการขับขี่นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถปรับโหมดการขับขี่ที่ปุ่มคอนโซลตรงกลางได้จะสามารถทำได้สะดวกกว่านะครับ แล้วก็ Memory Mode ของการขับขี่สมมุติ ถ้าผมเปิดแบบนี้ ผมตั้งให้โหมดสปอร์ตผมลงจากรถล็อกรถกลับขึ้นมาขับใหม่โหมดจะคาไว้อยู่ที่โหมดสปอร์ตแต่ถ้าผมไม่ได้เปิด Memory ของโหมดการขับขี่ ผมขับโหมดสปอร์ตผมลงรถแล้วกลับขึ้นมาใหม่โหมดตัวนี้ครับมันจะเด้งไป Eco หมายความว่า
เข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานแล้ว
Default ของตัวรถจะเซตไว้ที่ Eco เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปิดตัว Memory โหมดการขับขี่ นะครับโหมด Power นะครับตัวนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น HEV EV หรือ EV Plus นะครับ ส่วนตัว EV Plus ตัวนี้นะครับ ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น หมายถึงว่าน้ำมันก็จะหมด แบตเตอรี่ก็จะหมด เราสามารถกดตัว EV Plus ได้นะครับ ซึ่งเขาจะเป็นการบังคับให้รถนะคายประจุของแบตเตอรี่มากขึ้น เพื่อเพิ่มระยะทางในการวิ่งมากขึ้นนะครับ แต่เวลาเรากดเข้ามา เขาก็จะขึ้นบอกว่าใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น เพราะว่าการบังคับให้รถคายประจุไฟฟ้าของแบตเตอรี่มากขึ้น หมายความว่าเรื่องของ สุขภาพแบตเตอรี่จะเสื่อมเร็วขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับโหมดการลากนะครับ ตัวนี้ก็คือ ถ้าเกิด เราเกิดอุบัติเหตุรถเสียขึ้นมากลางทางนะครับ จะให้รถสไลด์ทำการลากรถเราขึ้นสไลด์สามารถเปิดโหมดการลากตัวนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาการช่วยเหลือการขับขี่ตัวนี้ ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับ ระบบ ADAS 16 อย่างที่ใส่เข้ามาในตัวของ TIGGO 8 นะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูตรงนี้ แล้วก็เลือกใช้งานได้เลยว่าอยากจะเปิดออปชันไหน ปิดออปชันไหน ไม่ชอบออปชันไหน หรือว่าต้องการจะปรับเรื่องของความแรงความหน่วงความช้าของออปชันไหนให้ มีประสิทธิภาพสูงสุดสามารถปรับที่การช่วยเหลือขับขี่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตั้งค่ารถยนต์ตัวนี้จะเป็นทั่วไปนะครับ การตั้งค่าความไวที่ปัดน้ำฝนออโต้ การแจ้งเตือนการล็อกรถนะครับ ล็อกอัตโนมัติก็คือตัว Central Lock นะครับ เวลาเราปลดล็อกประตูอยากให้ปลดล็อกแค่เฉพาะคนขับสามารถเปิดฟังก์ชันนี้ได้นะครับ เปิดการแจ้งเตือนบำรุงรักษานะครับ สามารถเปิดได้หมดเลยนะครับ ต่อมาการแสดงผลตรงนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าตัวหน้าจอนะครับ ตรงกลางแล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับ ซึ่งสามารถมาตั้งได้ว่าอยากจะได้การแสดงผลแบบไหนแบบกลางวันกลางคืน หรือว่าอัตโนมัตินะครับ ความสว่างเปิดอัตโนมัติได้นะครับ ด้านล่างนะครับจะมีคำว่าข้อจำกัดของวิดีโอ ซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถกด condition ดูได้นะครับเมื่อเปิดใช้งานหากความเร็วสูงถึง 15 กิโลเมตร interface วิดีโอจะถูกล็อก หมายความว่าถ้าเกิดเราเปิดใช้งานตัวกล้องมองรอบคันอยู่ ถ้าเกิดขับเกิน 15 กิโลเมตร ตัวกล้องจะดับให้อัตโนมัตินะครับ การทำความสะอาดหน้าจอก็ที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นนะครับ จะอยู่ตรงนี้ นะครับต่อมาเรื่องของการเชื่อมต่อก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ตรงนี้นะครับ ให้เปิดบลูทูธตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดบลูทูธกับ Wi-Fi ในโทรศัพท์มือถือสามารถกดเข้ามาเพื่อกดเชื่อมต่อได้เลยนะครับตัวนี้ ส่วนฝั่งด้านขวาจะเป็นการชาร์จไฟแบบไร้สาย เราสามารถเปิดใช้งานตัว wireless charge ตรงนี้ หรือว่าจะปิดใช้งานก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้งาน ต่อมานะครับ เลื่อนลงมาจะมีคำว่าเสียงตรงนี้ ซึ่งเป็นส่วนที่เราสามารถใช้ปรับตั้งเรื่องของเสียงลำโพงได้ เอฟเฟกต์เสียงขั้นสูงนะครับ คือการเลือกนะครับ เลือกโซนว่าอยากให้เสียงดังฝั่งไหนนะครับ เสียงเท่ากันทั้งคันนะครับ เสียงเฉพาะที่เบาะหน้านะครับ เสียงที่นั่งเบาะคู่หลังนะครับ ก็จะดังแค่เบาะคู่หลังนะครับ อันนี้ก็สามารถตั้งค่าเองได้เลยนะครับ ส่วนการปรับเอฟเฟกต์เสียงคือการตั้งค่าตัว Equalizer ของเสียงนะครับ เสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลม สามารถตั้งได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ ส่วนเสียงต่างๆนะครับ อยากจะตั้งเรื่องของความดังความเบาเสียงเมนูไหนสามารถมาเลื่อนปรับตรงนี้ได้เลยนะครับข้างล่างก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าระดับเสียงตามความเร็วรถนี่ครับว่าอยากจะได้ต่ำกลางสูงสามารถปรับตั้งเองได้เลยนะครับ ประเภทเสียงเตือนตัวนี้นะครับ ถ้าได้ยินผมกดหน้าจอตอนนี้มันจะมีเสียงต๊อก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 อยู่ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเสียงได้นี่ก็สามารถเลือกปรับตั้งใช้งานได้เลยนะครับโอเคส่วนอีกเสียงหนึ่งที่เป็นรูปไมโครโฟนตัวนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าตัวคำสั่งเสียงนะครับ ว่าอยากจะใช้เป็นการกดสั่งเพื่อใช้คำสั่งเสียง หรือว่าเราจะพูดเรียกชื่อเขาเพื่อใช้คำสั่งเสียง อย่างเช่นตัวนี้ที่หน้าจอครับ ด้านบนซ้ายจะมีคำว่ากรุณาพูดว่าสวัสดีเชอรี่
อยู่นี่
นี่เขาก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวระบบนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการเข้ามาดูเรื่องของข้อมูลเวอร์ชันต่างๆนะครับ หรือว่าการตั้งค่าภาษาตั้งค่าเวลานะครับ อยากจะตั้งเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษสามารถตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ตั้งค่าเวลานะครับ อยากจะให้เวลาขึ้นเป็นปีเดือนวัน วันเดือนปี เดือนวันปีสามารถตั้งได้หมดนะครับ อยากได้เป็น 12 และ 24 ชั่วโมง สามารถตั้งได้เลย นะครับ หน่วยของการสิ้นเปลืองไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นวัตต์ต่อกิโลเมตร หรือว่าเป็นกิโลวัตต์ต่อ100กิโลสามารถตั้งได้นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ กิโลเมตรต่อลิตร ลิตรต่อ100กิโล หรือว่าการปรับ setting เรื่องของหน่วยของแรงดันลมยางก็สามารถปรับ setting ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งการตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลของตัวรถนะครับ จะอยู่ที่ฟังก์ชันนี้หมดเลยนะครับ ก็คือ การตั้งค่าตัวรถตรงนี้นะครับนั่นเลย ประมาณนี้นะครับ
ที่พวงมาลัยมีอะไรบ้างคะ
โอเคที่พวงมาลัยนะครับ ที่พวงมาลัยฝั่งขวาจะเป็นเรื่องของการปรับเรื่องของสื่อแล้วก็มัลติมีเดียนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้นะฮะ ปุ่มตรงกลางที่มันเป็นบุ๋มๆลงไปตรงนี้นะครับ เราสามารถกดเพื่อเปิดเพลงหรือว่าปิดเพลงได้ นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงกอเพลงไปข้างหน้า หรือว่าย้อนเพลงกลับตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มข้างในด้านบนนะครับ บนซ้ายที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันสองปุ่มตรงนี้นะครับ เวลาเรากด จะเป็นการกดเพื่อเปลี่ยนตัวค่าของหน้าจอตัวนี้นะครับเวลาเราจะดูแบบ ลมยางดูตัวของแผนที่ดูกำลังขับเคลื่อนไฟฟ้าดูเนี่ยครับอัตราการสิ้นเปลืองนี่ครับสามารถมากดเลือกที่ปุ่มนี้ได้เลย แต่เราไม่สามารถเซตได้นะครับ เพราะว่าหน้าจอเขาจะ fix ไว้ให้ว่าจะโชว์ค่าอะไรได้บ้างนะครับ แบบนี้ ส่วนด้านล่างจะเป็นเรื่องของการกดเพื่อเรียกตัวคำสั่งเสียงนะครับ ถ้าเกิดว่า เราตั้งเป็นเรียกใช้เนี่ยเราก็สามารถพูดกับตัวรถได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของ การกดเพื่อเปิดปิดเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ตัว Adaptive Cruise Control นะครับ จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดสังเกต มันจะมีคำว่าจะมีรูปตัว A อยู่ตัวนี้นะครับ คือ Adaptive Cruise Control ซึ่งถ้าเกิดเราขับรถอยู่เราสามารถกด 1 ครั้งเพื่อเปิดใช้งานตัว Adaptive Cruise Control ได้เลยนะครับ เพิ่มความเร็วก็กดบวกด้านบน ลดความเร็วกดลบด้านล่างนะครับ ส่วนซ้ายขวาจะเป็นเรื่องของการปรับตั้งระยะห่างระหว่างรถคันข้างหน้านะครับ ว่าอยากให้ใกล้หรือไกลแค่ไหนสามารถกดตรงนี้ได้เลย นะครับ ส่วนด้านบนฝั่งขวานะครับ ตัวนี้ จะเขียนว่า LIM จริงๆ แล้วตัวนี้ครับมันคือตัวของ Cruise Control ปกติ ซึ่งเป็นตัวล็อกความเร็วให้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอรถคันข้างหน้าหรือเจอไฟแดงเนี่ยอันนี้เราต้องกดเบรกเองนะครับ รถไม่ได้เบรกให้นะครับ ส่วนรูปดาวจะเป็นปุ่ม Favorite นะครับ หมายความว่าเราสามารถตั้งได้โดยการกดรูปดาวเนี่ยกดแช่ค้างไว้เลยนะครับผมกดให้ดู นะครับที่หน้าจอก็จะขึ้น แบบนี้นะครับ ซึ่ง เราสามารถตั้งได้ว่าอยากให้ปุ่ม Favorite เนี่ยเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้เป็นจอแสดงภาพรอบทิศทางตรงนี้ นะครับ นั่นหมายความว่าเวลาผมกด ปุ่ม Favorite หรือกดรูปดาวตรงนี้กดหนึ่งครั้ง เขาก็จะเด้งเป็นกล้องมองรอบคันให้แบบนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปิดออก แบบนี้ นะครับอันนี้คือที่พวงมาลัยนะครับ เกียร์อยู่ ฝั่งก้านตรงนี้นะครับช่วงแรกอาจจะสับสนนิดหน่อย ก็ต้องใช้เขาเรียกความเคยชิน ความคุ้นชินของรถไปนิดนึงนะครับ ก็ที่ก้านเขาจะมีบอกหมดเลยนะครับ เป็นลูกศรขึ้นลงกดเข้าข้างในหมายความว่าถ้าเกิดเราจะใส่เกียร์ D เหยียบเบรก กดลงนะครับ อยากใส่เกียร์ R เหยียบเบรกดันขึ้นนะครับ ใส่เกียร์ P ให้กดที่หัวก้านตรงนี้ 1 ครั้งก็จะเป็นการขึ้นเกียร์ P แล้วรถก็จะขึ้นเบรกมืออัตโนมัติเลย นะครับ ส่วนก้านฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นการใช้งานในส่วนของ ไฟเลี้ยวแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ซึ่งเขาจะมีลูกศรบอกทุกอย่างเลย เปิดไฟเลี้ยวขวาดันขึ้นนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายให้เรากดลง นะครับ ส่วนที่เป็นปุ่มหมุนๆซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเปิดใช้งานตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหน้านะครับตอนนี้ผมเปิดเป็นออโต้ไว้ ถ้าอยากจะเปิดแบบต่อเนื่องเราหมุนขึ้นนะครับแบบนี้ หรือจะปิดก็ดันลงข้างล่างได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นการเปิดใช้งานที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ก็ให้เลื่อนมาที่ on ได้เลย นะครับ ดันขึ้นอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดตัวล้างที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราดันขึ้นเนี่ยที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเขาจะฉีดน้ำแล้วก็ล้างกระจกให้ นะครับ ส่วนการกดฉีดน้ำล้างกระจกด้านหน้านะครับ ให้กดที่หัวก้านนะครับ สังเกตที่สัญลักษณ์จะมีลูกศรเป็น สองชั้นนะครับ หมายความว่าถ้ากด1ชั้นเนี่ย น้ำจะไม่ฉีดให้ เราต้องกด 1 แล้วก็ 2 รถถึงจะฉีดน้ำให้แบบนี้ นะครับ ส่วนการเปิดไฟสูง กระพริบไฟสูง ใช้งานเหมือนรถทั่วไปเลยนะครับ ดันเข้าหรือว่าผลักออกนะครับ แบบนี้ เรื่องของการใช้งานตัวรถนะครับ ภายในก็จะมีหลักๆประมาณนี้ที่จะได้ใช้งานกัน
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเรื่องฟังก์ชันการใช้งานภายในนะคะสำหรับเจ้าตัว TIGGO 8 ขับ 2 นั่นเองเนาะว่าหน้าจอใช้งานยังไงบ้างนะคะ
ใช่
วันนี้ขอบพระคุณ Product Specialist ของเราพี่กิฟต์ขอบคุณมากๆนะคะ
ผมครับผมครับ
ลาไปแล้วนะคะเผื่อคลิปหน้ามีอะไรแบบว่าเป็นประโยชน์เนาะเป็นความรู้ให้กับพี่ๆอีกนะคะ ติดตามไว้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจรถนะคะ ตัว TIGGO 8 ติดต่อป๊อปได้นะคะ 0919262494 หรือว่ามาเจอกันได้ที่โชว์รูม Chery RMA กัลปพฤกษ์ค่ะ
สวัสดีครับ